Epic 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 คุณกำลังประสบปัญหากินข้าวแล้วไม่มีอะไรดู วันนี้เราขอแนะนำช่องทูฮิตที่บ้านแดง กินข้าวเพลินกินข้าวอร่อย หากคุณเข้ามาดูตอนนี้ เราพร้อมที่จะด่าคุณในไลฟ์ได้เลย ผมซื้อตามพี่หวายเลย
Data cluster detected. Activating backup processors.
มาเลยไหม มาเลยดีกว่า อย่ารอช้า เอออันนี้เคยได้แล้ว อันนี้เคยได้แล้ว ขายออกด้วย
Attempting decoding using an advanced key.
เอ้า
ไม่ลุ้นเลยหรอ
เอออ่าลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ทองจะหมดแล้วอ่ะไวจัดอ่ะ
Multiple sources detected. Using multi-threading mode to decode.
ทองอ่ะ โอ้โห ดวงแบบไม่ได้เลยว่ะ ดวงแบบไม่ดีเลยว่ะ อืม อืม ม่วงไม่มีเลยอ่ะ เอาหน่อย
Multiple sources detected.
เหมือนจะต้องเติมเพิ่ม
Using multi-threading mode to decode.
ไม่พอหมื่นสองไม่พอ
ห้าพันไม่พอเอาไปหมื่นหนึ่ง
อายุห้าพอไม่พอ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
จากสองหมื่นสู่สองพัน
เหี้ย ไป
Multiple sources detected.
ต้องมาแล้ว
Using multi-threading mode to decode.
ซ้ายหรือขวา อาร์ม
ขวา
ขวา มา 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 โอ้กูรู้ว่าต้นไม้แม่งเขียวมาเลย ม่วงกูไม่มาเลย
Multiple sources detected. Using multi-threading mode to decode.
กูเชื่ออีกทีนึงขวา เอ้ย มาเลยอันแรกออกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่เหมาตู้ Epic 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 กูต่ำต่ำจัด
มีโฟลตน้อยเฮียโฟลต
Epic epic ไหมโอ้ uncommon โอ้ uncommon ไม่ superior ด้วยเชี่ย
แต่ได้แล้วก็คุ้มแล้วครับ
เฮ้ยโฟลตอุตส่าห์น้อย
โอ้เออ โอ้ ได้ epic นะ เหลือนี่
Multiple sources detected. Using multi-threading mode to decode.
ขวาอ่อนก็บอกไหมล่ะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป โอ้ สีมันแต๋วจังวะหรือไปเพราะว่ากูเอาปืนแต๋วนี่มาวะแม่งโคตรแต๋วเลย
เออ ไอ้เหี้ยถ้ามึงหาปืนสีแบบ แจ่มๆอะ
ดุดันนะฮะดุดันฮะ
อุ้ยแต่สวยอยู่นะ
แล้วโฟร์เออ่ะ
สีแม่งโคตรพาสเทล
เออ ต้องผู้หญิงอ่ะผมว่า
Condensation tube has frosted up.
skin เนี่ยผู้หญิงใช้ อ่ะ
Wipe it.
เขาแข็งเหรอ เฮ้ยอยากได้ไฟหรือไฟฟ้าว่ะเนี่ยแต่ หืมรู้อีกว่ากูชอบสีฟ้า แม่งเหมือนปืนกระบอกที่แล้วเลย ดูแอมดูกระบอกนี้ โทนเดียวกันเป๊ะๆดูดิ ดูกระสุน ดูดิ ข้าวหลามตัด
เปิดกี่กล่องได้เนี่ย
กล่องเดียวของฟรีออก
ใช่หรอ
เออของฟรีอันเนี้ย เอสด้วยนะ เอส superior
มาใช้กล่องปืนของฟรีไปหมดละ